สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญรัชกาลที่ 5 เหรียญร.5 หนึ่งบาท ตราแผ่นดิน ร.ศ. 120 นะครับ ลักษณะก็คือเลข 1 จะเป็นแบบนี้ครับ เลข 1 กลางขา แล้วก็มาเลข 2 จากนั้นเลข 0 เนี่ยจะเล็กกว่าเลข 1 และเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญปั๊มซ้อนด้วยปั๊มเขาเรียกว่าบล็อกเคลื่อนนะครับ ก็เลยได้ทั้งร.ศ. 120 ด้วย แล้วก็ได้ทั้งเหรียญปั๊มเคลื่อนบล็อกเคลื่อนด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆเนี่ย ดูหน้าเหรียญก่อนเลย 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ แคปแล้วนะ จากนั้นผมจะขยายเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ เพื่อนๆกดดูรายละเอียดเองนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกด้านในเป็นยังไงนะครับ ตัวหนังสืออ่านยังไง ครบ 5 วิผมจะเลื่อนนะครับ ให้ดูชัดขึ้นกว่าเดิม เป็นไงครับ ดูรายละเอียดเองนะ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ ครบ 5 วิผมก็จะเลื่อนนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินเนาะ ดูรายละเอียดนะครับ มา โอเคนะครับ มาดูด้านหลังเหรียญต่อครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปและให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอามานั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ มา เป็นไงครับ ดูรายละเอียดของเหรียญให้ดี ครบ 5 วิผมก็จะเลื่อนนะ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลกย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูเลขใกล้ๆกันครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือของตัวเองทีหลังได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปและให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆ ศิลปะการถ่ายภาพเก่าโบราณ ภาพเหรียญเก่าแบงก์เก่าโบราณมันสวยครับ เวลาขยายทีอ่ะมันชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์มันเห็นได้ชัด แล้วมันก็ชัดยิ่งกว่าเรามานั่งส่องกล้องเอง เพราะส่องกล้องเองมันเห็นบางส่วน แต่อันนี้มันเห็นทั้งเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เลขหนึ่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ <coughs> เลข2เป็นยังไง แล้วก็เลข0เป็นยังไง เลข0ก็จะเล็กกว่าเลข2นะครับ สังเกตง่ายๆ เล็กกว่าเลข1ด้วยเนาะ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้แล้ว คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ4นาที5วินาทีพอดีนะครับ อย่างที่บอกนะเพื่อนๆ <coughs> ภาพเหรียญพวกนี้ ถ้าเราไม่บันทึกภาพไว้อะครับ เดี๋ยวเวลาคนรวยเขามาซื้อไป เขาก็ซื้อไปเก็บ เขาไม่ได้ซื้อมาโพสต์โชว์ลงโซเชียลนะครับ ดังนั้น ถ้าเราไม่บันทึกภาพเก็บไว้ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะไม่มีโอกาสได้เห็นเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ ผมก็เลยต้องบันทึกภาพเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน คนรวยซื้อเสร็จเขาก็เก็บครับ ถ้าเหรียญไหนเก่าๆราคาถูกๆมีเยอะๆเขาก็เอามากองในเรือไม้ เพื่อเป็นขวัญถุงนำโชค หรือเอาให้ลูกหลานเขานั่งเล่นซื้อขายของเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะไปแล้วครับ สวัสดีครับ4นาที45วิพอดีเลยจ้า